เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2557 นะคะ ยายกองพรหมภักดี ชาวบ้านตำบลกุดชุมแสง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะ ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ ขณะเข้าไปเก็บของป่าในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติภูแลนคาค่ะ ในครั้งนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิต่างๆ ต้องสนธิกำลังกันกว่า100 นายค่ะ ค้นหานานนับเดือนแต่ก็ไม่พบนะคะ จนกระทั่งล่าสุดผ่านไป1 ปีค่ะ มีข่าวว่ามีผู้พบยายกองพรหมภักดีอีกครั้งหนึ่ง ปฏิบัติการค้นหาและพายายกลับบ้านจึงเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะ
ผมก็มีเป้าหมายว่า ผมจะ ประดาหน้าเป็นเรียงหน้ากระดานนะครับขึ้นไปทางที่ยายขึ้นไป นะฮะ
หน้าผานี่ได้ขึ้นยัง
ขึ้นหมดแล้วครับ
พาผมไป
วันที่แกหายเจ้าของกระต๊อบนะว่าได้ยินเสียงตรงนี้
คือจริงๆเหรอกลิ่นมันต้องออก คือสภาพเราทำงานมาเนี่ยเราต้องรู้ว่าศพมันอาการเป็นยังไง5 วันแบบนี้10 วันแบบนี้อย่างเงี้ยคือเราจะรู้ ใช่ไหมล่ะ
แบกลงไปอาจจะมีสิทธิ์ เพราะแกไม่ใหญ่น้ำหนักแกแค่42-43 กิโลเอง แต่ถุงปุ๋ยแบกไม่ได้เลย
ก็อยากให้คนจริงๆที่รู้ฝ่ายนี้อยากให้เข้ามาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
คนคนนี้จะหลงป่าไม่ได้
เพราะ
แกอยู่นี่ 30-40 ปีป่าพวกนี้
ว่าแต่เราบ่ทันตายตาบะขาวเอาไว้ให้เราจำศีลนำ บางคนว่าโอ้เราสิกินจังไดก็สู้เว้ากันไปนะครับ
ครับเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2557 นะครับ ที่หมู่บ้านเบือดแหแห่งนี้นะครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับได้มีคุณยายท่านหนึ่งครับหายไปนั่นก็คือคุณยายกองพรหมภักดีนะครับหลังจากที่เดินทางขึ้นเขาบนพื้นที่อุทยานแห่งชาติป่าภูแลนคานะครับแล้วก็ได้หายไปในวันนั้นครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2557 ทางรายการคนกู้ภัยได้ติดตามและนำเสนอเรื่องราวของยายกองพรหมภักดีออกอากาศผ่านทางรายการไปแล้วครั้งหนึ่ง หลังยายกองพรหมภักดีชาวบ้านหมู่บ้านเมือดแอตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคา เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ยายกองพรหมภักดีอายุ 72 ปี ได้ออกเดินทางจากหมู่บ้านเมือดแอขึ้นเขาเพื่อออกหาของป่าจนเวลาล่วง 18 นาฬิกา ญาติไม่เห็นยายกองเดินกลับลงมาขณะที่ชาวบ้านที่ออกหาของป่าทุกคนกลับลงมาถึงหมู่บ้านหมดแล้ว
ที่มีคนพบแกนะ
ครับครับ
คือมาจากเส้นนี้ละสายนี้ละครับ
ครับ ครับ
อ๋อมากแต่แกแข็งแรง
คือคนขี่รถอีแต๊กเขาก็เห็นอยู่
ใช่ใช่
ครับ
หลังจากนั้นญาติๆของยายกองจึงได้ระดมชาวบ้านออกติดตามค้นหาไปตามเส้นทางที่ยายกองได้ใช้เดินเข้าป่าเป็นประจำตลอดทั้งคืน แต่ญาติๆและชาวบ้านต่างก็ไม่พบเจอยายกองและร่องรอยการหายตัวไปแต่อย่างใด หลังการค้นหาสุดความสามารถของชาวบ้านและญาติๆแล้ว ลูกๆของยายกองพรหมภักดีจึงตัดสินใจประสานขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยกู้ภัยมูลนิธิต่างๆเพื่อให้ช่วยออกติดตามค้นหายายกองพร้อมกับดำเนินการแจ้งความไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองบัวแดงให้ช่วยติดตามยายกองอีกทางหนึ่งด้วย หลังได้รับการประสานขอความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิต่างๆต่างก็ได้ระดมกำลังพลนับ100นายโดยมีกำลังอาสาสมัครจากมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยภูมิและกำลังของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากมูลนิธิพุทธธรรม31หรือฮุก31นครราชสีมาส่วนที่กำลังเข้าช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่ง พร้อมชาวบ้านในพื้นที่รวมกันปูพรมค้นหาแบบทุกตารางนิ้วอีกครั้งในวันต่อมาแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดของการสูญหาย การค้นหาเป็นไปอย่างต่อเนื่องหลังยายกองหายตัวไปนานนับเดือนแต่ก็ไม่พบตัวยายกอง ขณะที่ชาวบ้านและญาติรวมทั้งหน่วยกู้ภัยต่างพุ่งประเด็นการหายตัวไปในครั้งนี้ไปในปมของการฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์
ประสานกับลูกเขา ลูกเขาบอกว่ามีเงินอยู่ 2,000 มีทองปลอม1เส้นมีโทรศัพท์1เครื่องนะครับที่ขึ้นไปวันนั้นนะครับ
นอกเหนือจากความพยายามโดยการใช้กำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยและชาวบ้านออกติดตามค้นหาแล้ว ด้วยความพยายามทุกวิถีทางของลูกๆและญาติๆโดยพื้นฐานความเชื่อทางด้านไสยศาสตร์และความอาถรรพ์ของป่าแห่งนี้แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จขณะที่ด้านคดีก็ไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด การติดตามและออกค้นหายายกองของชาวบ้านและอาสาสมัครกู้ภัยเป็นไปตลอด1 ปีเต็ม ท่ามกลางความหวังของลูกยายกองพรหมภักดีที่ยังไม่หมดความพยายาม เพราะผู้สูญหายคือแม่บังเกิดเกล้าสายใยแห่งความเป็นลูกที่มิอาจตัดขาดจากกันไปได้9 นาฬิกาของวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ญาติของยายกองได้รับแจ้งข่าวจากราษฎรตามหมู่บ้านขณะเดินทางเข้าป่าไปพบเจอหัวกะโหลกมนุษย์ในพื้นที่ป่าภูแลนคาฝั่งหมู่บ้านกุดชมแสงตำบลคูเมืองอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิและมีระยะทางจากจุดที่ยายกองเดินทางขึ้นไปอีกประมาณ9 กิโลเมตร โดยญาติได้แจ้งประสานไปยังหน่วยกู้ภัยชุดค้นหาทั้งสองมูลนิธิคือมูลนิธิร่วมกตัญญูและมูลนิธิพุทธธรรม 31 จุดบำเหน็จนรงค์เข้าร่วมตรวจสอบด้วยในที่เกิดเหตุ ขณะเดียวกันทีมรายการคนกู้ภัยก็ได้รับการประสานจากกู้ภัยชุดค้นหาจากมูลนิธิร่วมกตัญญูและญาติๆเพื่อให้เข้าพื้นที่บันทึกภาพและตรวจสอบจุดที่พบเจอโครงกระดูกต้องสงสัยว่าเป็นของยายกองหรือไม่จึงตัดสินใจลงพื้นที่ติดตามกรณีนี้ต่อเนื่องทันทีโดยในเช้าวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ทีมงานภาคสนามรายการคนกู้ภัยได้ตัดสินใจเดินเท้าขึ้นภูเขาเข้าป่าย้อนกลับไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหลังยายกองหายตัวไปอย่างปริศนาไปนานนับปีเต็ม
พี่เจอตอนไหนครับ
ตอนเช้าครับ
ตอนเช้าอ่ะครับ ก็คืออยู่แถวไหนที่พี่เจอครั้งแรก
เนี่ยผาพัง
อ๋อไอ้ตรงสไลด์
ใต้มาพี่อีกนะ
ที่สไลด์ลงนะ
ครับ
1 ปีเต็มที่ยายกองพรหมภักดีได้หายไปนะครับก็ทางด้านของชาวบ้านที่ขึ้นไป หาของป่านะครับก็พบเห็นกับ โครงกระดูกนะครับซึ่งต่อจากนั้นก็ได้ ประสานไปยังมูลที่ ต่างๆนะครับเช่นมูลที่ร่วมกตัญญูมูลที่ฮุก31นะครับเพื่อที่จะเดินทางเข้ามาตรวจสอบว่า เป็นโครงกระดูกของยายกองหรือไม่ยังไงนะครับซึ่งเดี๋ยวสักครู่เราจะ เดินทางขึ้นไปดูในจุดที่พบเจอโครงกระดูก
โดยก่อนหน้านี้ทางญาติๆและชาวบ้านพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจหนองบัวแดงหนึ่งนายผู้รับผิดชอบคดีได้เดินทางขึ้นไปเก็บวัตถุพยานโทรศัพท์มือถือกรรไกรตัดเล็บกุญแจบ้านเศษเสื้อผ้า และหูตะกร้าไปก่อนแล้วในช่วงเย็นของวันเดียวกัน ก่อนที่ชาวบ้านและญาติๆต้องนอนเฝ้ากองกระดูกของยายกองต่ออีกหนึ่งคืนเพื่อรอเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานขึ้นมาเก็บวัตถุพยานและชันสูตรอีกครั้งในเช้าของวันต่อมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากหน่วยกู้ภัยฮุก31และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจากมูลนิธิร่วมกตัญญูจังหวัดชัยภูมิ
ทางลูกสาว ทางลูกสาวยายครับ
อา
โทรศัพท์มาหาโทรศัพท์มาบอกว่าเจอยายแล้วนะมีคนเจอยายแล้ว
ครับ
มีคนเจอโครงกระดูก
อา
แต่ก็เจอ พวกโทรศัพท์
ครับ
พวกพวงกุญแจ
อา
มีดอย่างเงี้ยครับ ก็มั่นใจว่าเป็นของยายครับแล้วก็มีเศษผ้าเศษเสื้อชุดสุดท้ายที่แกใส่ออกมาแล้วก็ รอทีมพิสูจน์หลักฐานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากจุดที่เขาเจอเนี่ยมันพื้นที่มันเรา เคยค้นหาไหม
คือเราเคยค้นหาครับ แต่ช่วงที่เจอ ชุดของโครงกระดูกอะโครงช่วงแขนขาหน้าอกอะครับ ช่วงนั้นอยู่ใต้ผาใต้หน้าผาพอดีเราขึ้นไม่ถึงครับเพราะพื้นที่มันเป็นพื้นที่ชัน
ครับ
เราจะอยู่ตรงที่เจอพบกะโหลกอะครับ กะโหลกอะตรงนั้นมันจะเป็นที่เหมือนที่พักอะครับเราเคยไปนั่งพักกันตรงนั้นตอนที่ค้นหาแต่ตอนนั้นไม่มี
โดยตลอดเส้นทางที่เดินเท้าขึ้นไปสภาพป่ามีลักษณะเป็นป่าโปร่งต้นไม้ส่วนใหญ่สองข้างทางเต็มไปด้วยป่าไผ่และค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
สภาพที่ เราเดินทางขึ้นมาที่จุดที่เจอ ร่างของยายกองนะฮะก็ ห่างจากจุดที่ทางด้านของคุณยายเนี่ย ขึ้นเขาไปประมาณ9 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจะมีเส้นทาง เชื่อมต่อกันระหว่าง สันเขานะ ซึ่งจุดนี้คือตรงกับหมู่บ้านกุดชุมแสง พื้นที่ที่เราขึ้นมาเป็น ผ่านพื้นที่ป่าโปร่งป่าไผ่เข้ามานะครับแล้ว เป็นพื้นที่ราบแล้วก็เดี๋ยวสัก อีกสัก100 เมตรเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เริ่มสูงชันที่จะไปยังจุดที่เขาพบร่าง
ซึ่งสภาพพื้นที่และจุดที่มีการพบโครงกระดูกของยายกองพรหมภักดีก่อนหน้านี้ทีมกู้ภัยชุดค้นหาก็เคยเข้ามาค้นหามาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่เคยพบเจอยายกองแต่อย่างใดทั้งร่องรอยทั้งกลิ่นซึ่งทิ้งข้อสงสัยต่างๆไว้มากมายกับทีมชุดค้นหาและชาวบ้าน และก่อนหน้านี้หากยายกองมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้จริงการออกค้นหาขนาดนี้จะต้องพบเจออย่างแน่นอน
คือหมายความว่ายังไงก็ต้องเจอไม่ว่าจะเดินไปเจอหรือไม่เจอแต่กลิ่นจะต้องมา
กลิ่นก็ต้องได้กลิ่นครับคาดว่านะต้องได้กลิ่น แต่จริงๆแล้วเท่าที่ หากันหรือว่าประสบการณ์ ที่เราเคยหากันเนี่ยในระยะ50 เมตรเนี่ยไม่พลาดนะครับได้กลิ่นอยู่แล้วครับ
2 ชั่วโมงผ่านไปกับการเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ ผ่านพื้นที่ลาดชันต่างๆมากมายทีมจึงเดินทางมาถึงจุดที่พบหัวกะโหลกยายกอง
ครับจุดหน้าผาที่อยู่ข้างหลังผมนะครับคือจุดที่ทางด้านของชาวบ้านที่ขึ้นมาหาของป่าแล้ว เจอกระดูกของยายกองนะครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ เรียกว่า เป็นพื้นที่ที่ มีความสูงชันมากนะครับซึ่งไม่มีใครคาดคิดว่ายายในวัย 72 ปีจะสามารถที่จะ เดินขึ้นมาบนนี้ได้นะครับเพราะว่า จากสภาพที่เราเดินขึ้นมาเนี่ย เพื่อมายังจุดที่พบเจอโครงกระดูกเนี่ย ค่อนข้างที่จะลำบากมากแล้วก็เหนื่อยมากนะครับซึ่งกำลัง ระหว่างคน 72 ปีกับคนหนุ่มสาวเนี่ย ค่อนข้างที่จะต่างกันมากด้วย
ตอนเช้า
เช้า
ประมาณ6 โมงกว่า
ก็คือ 8 โมงกว่าๆเราขึ้นมายังไงผมมาพักตรงนี้หรือยังไงถึงได้เห็น
ผมก็เดินไปเรื่อยนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวไปเจอก็เข้าไปดู
อืม อืมอืม
หัวกะโหลกคนก็วิ่งกลับบ้านเลย
จุดไหนที่พี่เห็นหัวกะโหลก อ๋อตรง
ทูบ
อ๋อตรงทูบใช่ไหม
ครับ
ซึ่งสิ่งที่พรานบุญมาพบเจอคือหัวกะโหลกมนุษย์ที่วางอยู่เพียงหัวเดียว ขณะที่รอบๆบริเวณที่เจอหัวกะโหลกไม่พบเจอโครงกระดูกส่วนอื่นๆเลย ซึ่งคาดว่าน่าจะกลิ้งตกมาจากหน้าผาด้านบนที่มีความลาดชันเกือบ 90 องศา
จุดนี้มันยังไงเราเจอยังไง ที่เมื่อวานที่เห็นสภาพต่อ
ก็หัวกะโหลก จะวางอยู่อย่างนี้เลยครับ จะขาว
อืม
แล้วก็
ก็คือวางตัวนี้เลย
ครับจุดนี้เลย แล้วก็หันหน้าไปด้านนี้
ชาวบ้านเองก็ได้ค้นหาต่อไหมครับหลังจากที่พานไปแจ้งแล้วค้นหาโครงกระดูกไหมครับ
มี
คนครับมีนายหนึ่งนายอุดมอ่ะแกขึ้นไปพ่อโครงกระดูกข้างบนเห็นหัวนี่แล้วก็ขึ้น
ตอนนี้ทำพิธีขอ
อ๋อ
ไป
ขมาลาโทษผมแล้วถ้า
พ่อโครงกระดูกข้างบนนี่
เห็นโค้งหัวกะโหลกอีกคอยเห็นสิ้นส่วนทั้งหมด
ครับ
แล้วก็พากันขึ้นไปเบิ้งพอ
อ๋อ
บอกจบแล้วก็พ่อเลยนะครับ
ก็คือทำขอว่าถ้าเกิดเห็นหัวกะโหลกแล้วก็ขอให้เห็นชิ้นส่วนที่เป็นโครงกระดูกเป็นแขนเป็นขาทั้งหมด
ขอเจ้าที่ทาง ครับ จุดธูปจุดเทียน
อ่า
ขอขมาลาโทษว่าถ้าเป็นศพของยายเขาปล่อยเห็นเบิดทุกชิ้นทุกส่วนอย่างที่นะแล้วคนหาก็หานะ
แต่มีใครคิดไหมว่าคิดว่าอยู่ข้างบน เพราะมันห่างกันมากนะ
บ่คิดนะ
ครับห่างครับ ก็คิดว่าถ้าอยากจะเจอนะหาเพียว่าเจอนะ
อ่า ครับ
ก็เลยไปหาก็เลยได้เจอพอดีเจอโครงกระดูกพอดี
อืม ซึ่งลักษณะความจริงมันจะลงมาได้ไหม อย่างเงี้ย
มันก็ มีส่วนนี่นะครับมีส่วนที่ลงมาได้
หรือว่ามันมีน้ำป่าไหม
มีครับน้ำปลามันแรงอะย้ำฝนตกแห้งนะครับพอมันที่ไหลทางไหลลาดเลย
มันก็เป็นไปได้ใช่ไหม
ครับมันเป็นไปได้ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ว่า ชิ้นส่วนที่เหลือมันอยู่ยังไงนะสภาพ
และอีกจุดที่ห่างขึ้นไปบนผาสูงประมาณ 50 เมตร ทีมกู้ภัยและชาวบ้านก็พบกับกองโครงกระดูกที่มีลักษณะเหมือนถูกไฟเผา พร้อมสิ่งของต่างๆที่ยายกองนำติดขึ้นมาก่อนหายสาบสูญ
ครับซึ่งดูลักษณะเนี่ยไอ้หน้าผาเนี่ยมันจะเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นเพิงพักขั้นบันไดแล้วจุดเนี้ย เป็นจุดที่แบบเดินขึ้นไม่ได้เลย นี่มันมีการทำราวเอาไว้เพื่อที่ให้เจ้าที่ขึ้นไปเอาโครงกระดูกนะแต่ปกติแล้วมันจะไม่มีราวจับแบบนี้ฮะ มันก็จะ ไต่หน้าผาขึ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปได้แล้วก็เส้นทางข้างบนเนี่ยจากคำบอกเล่าของพรานเนี่ยบอกว่า เส้นทางข้างบนเนี่ย ก็จะไม่มีทางเดินลงมานะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกว่าโครงกระดูกส่วนใหญ่ที่อยู่ ค้างอยู่ติดค้างอยู่ด้านบนสุด แล้วก็หัวกะโหลกไปอยู่ตรงนู้น ซึ่งก็ต้องมีการพิสูจน์กันต่อนะ
แม้จะแข็งแรงขนาดไหนก็ยากที่จะขึ้นมาได้ ยิ่งทำให้ทีมงานและชาวบ้านต้องตั้งข้อสังเกตต่อกรณีการขึ้นมาเสียชีวิตตรงจุดนี้ของยายกอง
ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ว่า จะมีใครขึ้นมาไม่ว่าจะยายหรือจะใครก็แล้วแต่นะเพราะว่า พื้นที่ลาดชันแบบนี้มันไม่มีอะไรที่จะน่าขึ้นมาเลยนะ
ตอนที่มาเจอที่แรกนะครับ มันก็จะมีพวก ใบไผ่พวกอะไรปก
ช่วงหน้าพบกับ
ส่วนหนึ่ง
ไอ้สิ่งที่มันน่าสงสัยก็คือว่าหนึ่งจะขึ้นมาอยู่นี้ได้ยังไง
การไขปริศนา
แล้วก็บอกไฟป่ามันมีไฟป่าอยู่บ่อยเหรอครับตรงนี้
สาเหตุการตาย
ซากโครงกระดูก